สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับวิธีแก้เจ้าตัว Staccato นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าหลังๆเนี่ยเจ้าตัว Staccato ที่ออกมาจะเป็นรุ่นที่มีหัวคอมใช่ไหมแล้วหลายคนบอกว่ายิงไปสักพักหนึ่งแล้วหัวมันคลอนจะแก้ยังไง เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้เป็น Staccato XC ของ Army นะครับ โค้ดเป็น R618 นะ เราใช้ทดสอบในงานกาชาดที่ผ่านมาที่บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ยิงกันจบอยู่ที่20,000เกือบ 30,000 นัดนะครับบังเอิญครั้งนี้ Staccato คือต้องบอกก่อนว่าคนที่ ไม่ได้เล่นปืนอะไรเนี่ยจะไม่รู้จักมันนะครับ แต่ว่าคนที่เล่นจะรู้เลยว่า จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของดีทำไมไปแอบไว้อยู่มุมใน ด้วยความที่ว่ามันอยู่ข้างในแล้วคนไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือของดีนะครับ มาดูกัน เจ้าตัวนี้ครับ Staccato XC ตัวนี้มีหัวคอมด้วยนะ เจ้าตัวเคส R618 อะแต่ว่าเจอปัญหาที่ว่าพอยิงไป ตกที่หมื่นกว่านัดเนี่ย เจ้าหัวมันจะเริ่มคอนเห็นไหม นี่หัวมันจะคอนอย่างนี้ สไลด์ไม่ได้คอนนะ หัวมันคอน สไลด์มันจะขยับได้นิดหน่อยนะ แต่หัวเนี่ยจะคอนก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้เลยนะครับ พอถอดออกมาดูเดี๋ยวมาถอดพร้อมกันแล้ววิธีแก้ ง่ายๆนะครับ ใช้หกเหลี่ยมตัวใหญ่1ตัวนะ ใช้เป็นหกเหลี่ยมนะบังเอิญหกเหลี่ยมผมหาย ผมเลยต้องใช้เจ้าตัวนี้แทนซึ่งมันใส่เข้าไปได้ แล้วก็ O-ring 1ตัวนะครับ ต้องเท้าความก่อน การยึดหัวคอมกับสไลด์เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะใช้ตัวนี้ครับ มันจะเป็นข้อต่อเหมือนข้อต่อ silencer แหละ แต่ว่ามันเป็นข้อต่อตัวหนึ่งที่ยึด เจ้าตัวหัวคอมกับตัวท่อในไว้นะครับ มาเดี๋ยววิธีถอดก่อน เริ่มต้นขึ้นสไลด์ก่อนนะครับปึ๊บแล้วเลื่อนมานี่ เหมือน 1911 คือไอตัวติ่งปลดนี่ อันนี้ติ่งแขวนสไลด์ อันนี้ติ่งปลดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกับตรงปลายของมันนะครับ กดไอตัวคันแขวนสไลด์อีกข้างหนึ่งนะครับ กดปึ๊บนะครับ กดนะแป๊บหนึ่ง ตึ๊ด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 พอกดปึ๊บนะครับ เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น พอกดปุ๊บมันจะเด้งออกมาได้นะครับนะนิดนึงนิดนึง โอเคปุ๊บนี่มันจะออกมาละเห็นไหมออกมาปุ๊บดึงคันแขวนสไลด์มาก่อนอย่างนี้นะครับปึ๊บ ปล่อยสไลด์ปุ๊บนะครับ ปล่อยสไลด์ปุ๊บออกดันออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ โดนไปเกือบ 30,000 นัดนี่น่วมเลยตัวนี้ จากนั้นนะครับใช้เล็บนะครับเซาะเข้าไปในร่องนี้ มันจะมีร่อง ของเจ้าตัวบูทสปริงไกด์อยู่นะครับ แล้วก็ใช้เล็บอีกข้างหนึ่งกดที่ขอบมันนะ กดที่ขอบบูทสปริงไกด์ปุ๊บมันจะเลื่อนออกมาได้นะครับ ปุ๊บเลื่อนมาลงมานะครับ เลื่อนลงมา นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมเลื่อนลงมาละ ปึ๊บแล้วไอ้มือหนึ่งจับไอ้ตัวเจ้าตัว spring guide ไว้นะครับ แล้วยกดันไปข้างหน้านิดนึงแล้วยกขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวนิดหนึ่งจะทำภาพให้ดูนี่จะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับลงมันเด้งเอาหลุดออกไปนะครับ ปึ๊บจากนั้นก็เลื่อนมันออกมานี่ มันจะออกมาอย่างนี้เดี๋ยวนะให้เห็น เหมือนกันปึ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ออกมานะครับแยกออกมาอย่างนี้นะครับจากนั้น เลื่อนเจ้าตัวท่อนอกนะครับกับไอ้ตัวเจ้าตัวลำกล้องมันออกไปด้านหน้านะครับจะเห็นเลยว่าตอนเนี้ย มันแกว่งคอกแคกคอกแคกเลยอย่างนี้นะครับซึ่งพอมันแกว่งมากๆเนี่ยบางทีมันมีผลกับความแม่นยำเพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยปุ๊บ ต้องเท้าความก่อนว่า Army จะได้เรื่องความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าพอมันอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็มีการสั่นเห็นไหมมีการสั่นอย่างนี้ มันทำให้ความแม่นยำมันลดน้อยลงนะครับแล้วประกอบกับว่าเจ้าตัวนี้เป็น fixed barrel นะครับซึ่ง fixed barrel ในความแม่นยำต้องค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่ว่าพอเจออันนี้เข้าไปมันก็จะคอแคกคอแคกมันทำให้กลุ่มกระสุนคุณค่อนข้างกว้างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับนี่เอาตัวนี้ก่อน ดันตัวนี้เข้าหาตัวนี้ฮะปึ๊บดันเข้ามา ปึ๊บเลื่อนออกมาอย่างนี้เห็นไหมมันจะง่ายๆเลยเห็นไหม ปึ๊บดันเข้ามาเลื่อนออกมันจะง่ายกว่าไอ้ตัวท่อนอกธรรมดานะครับปึ๊บเอาออกมาปึ๊บจากนั้นนะครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ต้องเป็นไซส์ที่พอดีของมันนะครับพอเสียบปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วขันออกมานะครับขัน นะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นี่มันจะเป็นท่อนอกอย่างนี้นะและนี่หกเหลี่ยมอยู่นี่หกเหลี่ยมอยู่นี่นี่ตรงนี้จะเป็นข้อต่อมันนะครับนะจะเป็นอย่างนี้ นะครับนะแล้วก็เลื่อนเจ้าตัวนี้ออกมาเห็นไหม นี่ตอนแรกอยู่ข้างในนี้ นี่เลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเจ้าหกเหลี่ยมมาก่อนปึ๊บ เทชิ้นนี้ออกมานะครับเทชิ้นนี้ออกมา มันจะเป็นอย่างนี้ ท่อนอก หัวคอมแล้วก็จะมี ไอตัวยึดเป็นตัวหกเหลี่ยม เหมือนกับข้อต่อ silencer แหละเกลียวเดียวกัน จากนั้นนะครับใช้ O-ring หนึ่งตัวนะครับนี่ O-ring หนึ่งตัวหาง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไป เบอร์อะไรนี่ผมไม่รู้เพราะว่าผมคุยๆในห้องเก็บของแล้วเจอนะครับใส่เข้าไปปุ๊บให้มันอยู่นี่ตรงข้อต่อตรงนี้นี่ นะ ปึ๊บ จากนั้นเอาหัวคอมมานะครับนี่นะครับ อันนี้ตรงที่เป็นเกลียวนะเสียบเข้าไปในหัวคอมอย่างนี้เสียบไปเอามืออย่าเพิ่งนะเสียบเข้าไปอย่างนี้เสียบเข้าไปก่อนเอาใหม่ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเทมาก่อน นี่อย่างนี้เอาใหม่ นะครับ หัวคอมหันไปทางนี้นะ ปึ๊บเกลียวหันไปทางนู้นนะครับนี่อย่างนี้ จับมาใส่เข้าไปนะครับปึ๊บ เอาหกเหลี่ยมเสียบปึ๊บนะครับนี่ให้มันยันไว้อย่างนี้ เห็นไหมมันจะยันอยู่อย่างนี้เห็นไหมเบอร์ตรงนี้เห็นเป็นดอกจอกจริงมันคือหกเหลี่ยมแหละเพราะว่าแต่ว่าหกเหลี่ยมผมหาย แล้วต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับเสียบท่อเข้ามาอย่างนี้นะครับปึ๊บ ให้ตรงช่องมันนะครับแล้วก็ขัน คราวนี้ขันเนี่ยพอขันปุ๊บไอ้เจ้าตัว O-ring เนี่ยมันจะยึดระหว่างไอ้ข้อต่อ หัวคอม แล้วก็ เจ้าตัวนี้ไว้ให้มันแน่นนะครับมาเดี๋ยวมาใส่ไปใหม่ปึ๊บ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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คราวนี้แน่นตึก คือไอ้เจ้าตัว O-ring มันจะสร้างแรงเสียดทาน นะครับนะ นี่คราวนี้ขันเข้าไปให้แน่น ให้มันบี้ O-ring ติดไว้ที่ตัวนี้เลย นะครับนี่ เดี๋ยวนะ นี่คราวนี้แน่นตึกนะครับจากนั้นก็เอาท่อในเสียบเข้าไปนะ inner barrel เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ขยายมันตรงปึ๊บนี่ปึ๊บ นี่คราวนี้อยู่เลย เห็นไหมเห็นไหม แน่นตึกจากนั้นก็เสียบเจ้าตัวท่อนี้ นะครับเข้าไปในสไลด์นะครับนะเห็นไหมง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ จับไอ้เจ้าตัว boost spring guide มาทำท่าเหมือนฉีดยานะครับกดชิ้นนี้โป้งกดเข้าไป ให้มันเดขึ้นมาอย่างนี้เอาไอ้ตรงเดเนี่ยเสียบเข้าไปในท่อก่อน นะครับ เสียบเข้าไปในสไลด์นะเสียบไปในสไลด์เราก็ ค่อยๆยัดมันเข้าไปนะครับนะ แป๊บหนึ่ง นี่มันจะอยู่ท่านี้เลย คราวนี้สไลด์คุณก็จะแน่นตึกนะครับ ลำกล้องคุณก็จะแน่นนะครับไม่มีการคลอน นะครับนะคราวนี้ก็ ใช้กันยาวนะครับเพราะมี O-ring รองแล้วนะครับนะ ซึ่งจริงแล้วของใครถ้ายังไม่นั่นก็เอา O-ring รองได้นะนั่นแหละเห็นไหม จากนั้นก็ใส่สไลด์เข้าไปนะครับเลื่อนสไลด์เข้ามาให้เกือบสุดนะครับให้ติ่งปลดคันแขวนสไลด์นี่บากตรงนี้อยู่ตรงนี้นะไม่ใช่บากนี้นะบากนี้นะ ปึ๊บจากนั้นก็ใส่คันแขวนสไลด์เข้าไปนะครับนะ เดี๋ยวขอเร่งก่อนต้องให้มันตรงบากนะครับนะแล้วกด โอเค นะปึ๊บ โอเคไหม คราวนี้ก็จะแน่นตึก โอเคไหม แล้วก็ลองยิงดูนะครับนะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านแล้วมีอะไรดีๆจะมารีวิวดูอีกโอเคนะสวัสดีครับ